อ้าว
อันนี้ปล่อยนะ
ไม่หรอก
สองสาม
สี่
หกเจ็ดแปด
อย่าเผลอมองกล้องเด้อ
ก็วนไปที่เดิม
อีกที
ทำไปเลยทำไปเลยไม่เป็นไร แล้วก็เดี๋ยวนับ
ไปเรื่อย
เล่นวนแค่นี้นะ
ๆพี่ขออย่างนี้ นับกันเลย หนึ่งสองสามอะไรแล้วคัดหนึ่งสองสามอะไรแล้วคัดท่าไหนก็ได้ให้มันแบบช่วงเดียวพอช่วงสั้นๆที่มันพร้อมตัดคัดตัดคัดตัดคัด
แล้วของแปดแล้วค่ะ
ไป
ปล่อยมันไปเลย หนึ่งสองสาม
โล สี่ เดี๋ยวจะแช่ขานี่ เก็บมือด้วยไม้มือไม้มือไม้อะไรเออโป๊ะโป๊ะโป๊ะ ครับ ช่วยดีไซน์ให้พี่นิดนึงว่าเอาอะไรก็ได้ที่มันแบบเห็นเป็นไม้เป็นมือเลยสักสักสองคัดที่มันที่มันหยุดด้วยมือที่พร้อมกันหรือท่าอะไรที่มันชัดเจนด้วยภาพ สองคัดให้มันจบตึ้งตึ้งด้วยท่าอะไรก็ได้